ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ จับตาแข้งทีมชาติไทยกีเดียน ชุกุมา เอ็มดูบุมบ้า เอาละไงตามที่ทางสมาคมแห่งประเทศไทย หรือ FA ได้ประกาศรายชื่อ 29 รายชื่อทีมชาติไทย ชุดลุยศึกฟุตบอลU23 ปี ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียออกมาเป็นที่เรียบร้อย ปรากฏว่ามีนักเตะหน้าใหม่คนหนึ่งที่ต้องจับตามองเป็นอย่างมาก เขามีนามมาว่ากีเดียน ชูกุมา เอ็มดูบุมบ้า เขาเป็นลูกครึ่งไทยไนจีเรีย โดยคุณพ่อเป็นชาวไนจีเรีย ส่วนคุณแม่เป็นชาวไทย ปัจจุบันเขาคนนี้อายุ 20 ปีเต็ม ตำแหน่งที่เขาถนัดนะฮะ คือมิดฟิลด์ตัวรับ จุดเด่นของเขาอยู่ที่ความแข็งแกร่ง มีความสูงถึง 183 เซนติเมตร ในฤดูกาลใหม่นี้เขาคนนี้กำลังจะยืนกำลังหลักสำคัญให้กับทางสวัสดิ์แคท นครราชสีมามาสด้า FC โดยทีมชาติไทยถูกจัดอยู่เป็นทีมวางอันดับที่ 1 ของกลุ่ม J ร่วมสายกับทางเจ้าภาพมองโกเลีย มาเลเซีย และก็สปป.ลาว โดยจะหาทีมแชมป์กลุ่ม 11 กลุ่ม พร้อมด้วยรองแชมป์กลุ่มดีที่สุดนะฮะ 4 จากทั้งหมด 11 กลุ่ม ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ไปแข่งขันที่ประเทศอุซเบกิสถาน ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 19 มิถุนายนนี้ โดยโปรแกรมทีมชาติไทยรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลีย ประกอบไปด้วยวันที่ 27 ตุลาคม พบมองโกเลีย วันที่ 19 ตุลาคม พบกับทางสปป.ลาว วันที่ 31 ตุลาคม พบกับทางมาเลเซีย นั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้สื่อจับจ้องไปที่กีเดียน ชูกุมา เอ็มดูบุมบ้าคนนี้อย่างแน่นอน เป็นว่างานนี้ก็ขอให้น้องคนนี้เป็นอีกหนึ่งแข้งความหวังใหม่ของทีมชาติไทย ชุดU23 ปีกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฟอนตาเล่คืนฟอร์มบุกอัดซัปโปโร ชนาธิปลง 67 นาทีไม่สามารถสู้ได้ โดยจ่าฝูงคาวาซากิฟอนตาเล่คืนฟอร์มเก็บชัยเกมลีกนัดแรกในรอบ 4 เกม หลังบุกเอาชนะคอนซาเลซัปโปโร โดยเจ้าเจชนาธิปสงกสินได้โอกาสวาดลวดลายถึง 67 นาทีกันเลยงานนี้ โดยกันนี้เจ้าถิ่นฟอร์มช่วงหลังเริ่มสะดุดนะฮะ โดยเกมล่าสุดนั้นเปิดบ้านพ่ายแพ้ และก็ย่าแกมปัสไป 0-2 หยุดสถิติไม่แพ้ใครไปที่ 3 เกมติดต่อกันทว่าได้รับข่าวดีเมื่อทางชนาธิปสงกสินฟิตกลับลงสนามเป็นตัวจริง โดยจะทำเกมรุกร่วมกับทางซุโยชิ โอกาชิวะ ขณะเดียวกันฮิโรกิ มิยาสวะกัปตันทีมยังไร้ชื่อแม้กระทั่งตัวสำรอง ฝั่งทางคาวาซากิฟอนตาเล่อยู่ในช่วงตามล่าชัยชนะ และเพิ่งจะแพ้ในลีกนัดแรกต่ออวิสปาฟุกุโอกะ โดยเกมที่แล้วมานัดนี้โทรุโอนิกิหมุนตัวผู้เล่นสำรองลงสนามหลายราย โดยให้ยูโคบายาชิศูนย์หน้าจอมเก่าล่าตาข่าย แทนที่เลอันโดดามิเยาเป็นแค่สำรอง ส่วนทางอากิฮิโร่ อิเอนากะ ก็ออกสตาร์ทเป็นม้านั่งสำรองเช่นเดียวกัน รูปเกมแม้เจ้าถิ่นจะเป็นฝ่ายครองบอลได้มากกว่าแต่ถึงช่วงนาทีที่ 30 นะฮะเป็นทีมเยือนที่ชิงขึ้นนำก่อนแต่จังหวะที่ทางยูโคบายาชิพลิกตัวหลบตวัดยิงเสียบเสาบอลผ่านมือทาคาโนริซูเกโนะพาให้ฟอนตาเล่นั้นออกนำไปก่อน 1-0 ซัปโปโรช็อกหนักขึ้นไปอีกเมื่อโดนทีเด็ดของยูคนเดิมอาศัยลูกขยันวิ่งไปเก็บตกบอลตรงเส้นหลังก่อนจะเปิดไปที่หน้าปากประตูให้กับทางไดยะโทโนะวิ่งโฉบตัดหน้ามาทาคุมะอาราโนะเข้าชาร์จหน้าปากประตูทำให้ทางฟอนตาเล่นั้นฉีกหนีห่างเป็น 2-0 ในช่วงนาทีที่ 39 นาที 41 นะผมชนาธิปเกือบมีชื่อทำประตูได้เมื่อทางเรตะอาโอกิครอสมาที่หน้าปากประตูให้เพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยสกิดบอลตรงเสาแรกแต่ทว่าบอลลอยผ่านเสาสองออกหลังไปอย่างน่าเสียดายหมดครึ่งแรกคาวาซากิฟอนตาเล่บุกนำคอนซะไป 2-0 เปิดฉากมาที่ครึ่งหลังซัปโปโรนั้นเดินหน้าบุกใส่เพื่อทวงตามประตูตีไข่แตกแต่จังหวะสุดท้ายยังไม่เฉียบขาดมากพอชนาธิปสงกระสินได้โอกาสลงสนามเพียงแค่ 60 นาทีเมื่อทางโค้ชชิชาเลือกถอดออกและก็ส่งเจโบทรอยลงเล่นแทนเช่นเดียวกับทางลูคัสเฟอร์นันเดสที่ลงเล่นแทนไดกิสึงะ ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบ 90 นาทีฟอนตาเล่บุกเอาชนะซัปโปโรไป 2-0 คว้าชัยชนะในลีกนัดแรกในรอบ 3 เกมขยับขึ้นไปมี 66 แต้มส่วนทางซัปโปโรนั้นไม่ชนะใครแล้วในลีก 3 นัดติดต่อกันยังหยุดอยู่ที่ 36 แต้มเท่าเดิมครับ สำหรับเกมนัดต่อไปของคอนซาเลซัปโปโรนั้นจะลงเล่นในศึกบอลถ้วยลูวานคัพเจอกับทาง FC โตเกียวในวันพุธที่ 1 กันยายนจะเตะกันเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป โดย 11 ตัวจริงที่ลงสนามนะผมในช่วงเที่ยงนะฮะที่ผ่านมานี้ของฝั่งคอนซานั้นก็จะมีทาคาโนริซุเงโนะ ชุนตะทานากะโทโมกิทาคามิเนะอากิโตะฟุกุโมริทาคุโระคาเนโกะทาคุมะอาราโนะโยชิอากิโคมาอิ ไดกิซึงะ เรตะอาโอกิชนาธิปสงกสินและก็ซูโยชิโอกาชิวะนั่นครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ชนาธิปสงกสินคนนี้ก็ช่วยทีมทำได้เต็มที่แล้วแต่ก็ไม่สามารถรั้งความโหดของคาวาซากิฟอนตาเล่ได้ในเกมนี้โอ้โห 2-0 นี้ เสียดายจริงๆนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เวียดนามเผย 3 ข้อส่งผลซิโก้เป็นแชมป์ประวัติศาสตร์ในรอบ 7 ปี โดยงานที่ทางสื่อเวียดนามตีข่าวมาว่า 3 ข้อตัดสินแชมป์วีลีกของซิโก้ได้กลับมาลุ้นอีกครั้ง ซึ่งหลังจากฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลวีลีกหรือว่า VPF นะฮะรวมถึงทางสมาคมฟุตบอลเวียดนามหรือว่า VFF มีมติล่าสุดตัดจบการแข่งขันฟุตบอลวีลีกในฤดูกาลใหม่นี้โดยสถานการณ์ปัจจุบันของฮองอัญญาลายทีมของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่แข่งไปแล้ว 12 แมตช์ในเลกแรกที่นำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนด้วยผลงานชนะไป 9 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ไม่ทั้งหมด 29 คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่ 2 เวียดเทล FC แข่งไป 12 นัด ชนะไป 8 เสมอ 2 แพ้ไป 2 นัดนะฮะมีทั้งหมด 26 คะแนน ถึงแม้จะมีการตัดจบการแข่งขันของฤดูกาลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแต่บทสรุปของทีมแชมป์จะมีการตัดสินใจขึ้นอีกครั้งในช่วงสัปดาห์หน้า โดย 3 ข้อเป็นตัวเลือกตัดสินบทสรุปฟุตบอลวีลีกในฤดูกาลใหม่นี้ โดยก็จะมีข้อที่ 1 นะครับ ตัดจบโดยไร้แชมป์ เป็นการตัดจบการแข่งขัน และไม่มีใครได้แชมป์ในฤดูกาลนี้ เนื่องด้วยการแข่งขันที่ผ่านไปเพียงแค่เลกแรกเท่านั้น ซึ่งยังเหลืออีกครึ่งทางที่ต้องแข่งขันกัน แต่ดันต้องมาตัดจบการแข่งขันซะก่อน ต่อมาข้อที่ 2 ฮองอัญญาลายชิงชนะเลิศกับทางเวียดเทล FC โดยการแข่งขันผ่านไปเพียงแค่เลกแรกเท่านั้น โดยทางฮองอัญญาลายลูกทีมของโค้ชซิโก้รั้งอันดับที่1ไปทั้งหมด 29 แต้ม ซึ่งห่างอันดับ 2 เวียดเทล FC เพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้น ซึ่งทั้งคู่ต่างก็มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์ อีกหนึ่งทางออกก็คือการเล่นนัดชิงชนะเลิศเพื่อตัดสินแชมป์ระหว่างฮองอัญญาลายพบกับทางเวียดเทล FC ต่อมาข้อที่ 3 อันดับ 1 ของอัญญาลายคว้าแชมป์ไปเลยทางเลือกสุดท้ายนี้เป็นการตัดจบยกแชมป์ให้กับทางของอัญญาลายไปเลยโดยเหตุผลเดียวก็คือช่วงที่ตัดจบนี้ใครที่รั้งเบอร์หนึ่งก็เหมาะสมแล้วที่จะคว้าแชมป์ซึ่งนั่นหมายความว่าโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยจะจารึกประวัติศาสตร์พาฮองอัญญาลายคว้าแชมป์เป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปีทันที ซึ่งล่าสุดเขาคนนี้พาทีมคว้าแชมป์ฐานะผู้เล่นเมื่อ 7 ปีก่อนทางนี้จะมีข้อสรุปว่าทีมของโค้ชซิโก้นั้นจะคว้าแชมป์แรกในรอบ 17 ปีได้หรือไม่ภายในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามารู้กันครับ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะ3ข้อที่จะเป็นตัวตัดสินว่าทางของอัญญาลายนั้นจะได้แชมป์ในยุคสมัยของทางโค้ชซิโก้ในครั้งนี้ไหมถ้าเกิดว่าตัดจบทางลีกของเวียดนามไปเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลีซอสุดดีใจโรนัลโดสานฝันตนเองก่อนจะเลิกเล่นฟุตบอล โดยทางลีซอธีรเทพ วิโนทัยแข้งจากทางสโมสรโปลิศเทโร FC ฐานะแฟนบอลแมนเชสเตอร์ออกมาแสดงความยินดีที่ทีมรักของตนเองเซ็นสัญญาคริสเตียโน โรนัลโดให้กลับมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดกันอีกครั้ง โดยเขาได้บอกว่านี่คือสิ่งที่ผมในฐานะแฟนบอลแมนยูใฝ่ฝันอยากจะเห็นก่อนที่ผมและโรนัลโดที่ได้อายุเท่ากันจะเลิกเล่นฟุตบอลไปผมฝันไว้ว่าอยากเห็นโรนัลโดนั้นกลับมาเล่นที่แมนยูสักครั้งด้วยความรักที่เขามีต่อทางแมนยูด้วยความรักที่เสมือนพ่อลูกของโดกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันด้วยความสามารถของเขาด้วย passion ที่เขามีให้กับความสำเร็จและด้วยความมุ่งมั่นทะเยอทะยานเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้น้องๆในทีมแมนยูถึงแม้จะอายุ 36 ปีแล้วก็ตามทีแต่ร่างกายของความกระหายก็ไม่ได้แก่ตามอายุเลยแล้ววันนี้ผมฝันเป็นจริงแล้ว อย่างรวดเร็วและอย่างปัจจุบันด้วยผมเนี่ยโคตรดีใจเลยลีซอได้กล่าวผ่าน Facebook ส่วนตัวของเขาครับโอ้โหนะฮะเป็นดีลที่ทุกคนนั้นจับตามองซึ่งครั้งหนึ่งนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็เคยมาเล่นที่เมืองไทยเหมือนกันครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ